คนละสีทำท่าคนละสี
สนุกไหม
ให้น้องดู
ตอนนี้ก็
คิดว่าจะชนะไหม
แต่อันเนี้ยเฉพาะน้องปิงทำคนเดียว
โชว์หน้า
ทั้งทำหน้าตามนี้แต่อันเนี้ยแค่น้องปิง
อ่ะโอเค
อุ้ยอันนี้น่ารัก ไม่เห็นแล้ว
อุ้ย
อะไร
อันนี้เดี๋ยวเราจะให้น้องทั้งคู่ทำนะคะ
ทำหน้าตาม
ให้น้องทำทั้งคู่ทำหน้าตาตามแต่พี่บอกให้อันนี้โชว์กล้องก่อน
โอ้ โอ้ โอ้
ปิงทำได้แน่นอนปิงทำได้แน่นอน
ให้โชว์ ทำได้แน่นอน แต่น้องทำได้พี่ทำไม่ได้มันชื่อสิบท
อยากดูพี่บีทำเลย
เป็นหน้าตึงหมดเลย อันนี้นะคะ หน้าแรกให้น้องทำโชว์ทุกคน
ต้องโชว์กล้อง
ทำโชว์กล้องและโชว์ทุกคนด้วย
ร้อย
พร้อมไป
โอ้ยนะ
หันฝั่งนั้นแบบอยากเจออยากเจอ
คอยด้วย
ฝั่งนู้นด้วย
อะไรถือให้
โอ้ย
อ๋อ
คะแนนเต็มมือนั่นหนูมือนั่น
เดินไปรอบๆเลยค่ะ
อุ้ย
นึกว่าหาเสียง
โอ้โหเราเพิ่งรู้มันอยู่ตรงนี้
ผู้ปวด
ให้เต้น ให้ทำท่าน่ารัก
น่ารักเดี๋ยวโหวตเดี๋ยวพอจบนะคะรูปทั้งหมดแล้วเราจะให้ทุกคนโหวตว่าใครทำหน้าเหมือนที่สุดเรียกใครทำหน้าเหมือนที่สุดมาอยู่ตรงนี้ใครทำหน้าเหมือนที่สุดนะคะ
ใช่
เหมือนกับ อันที่สอง เป็นรูปนี้
เอ้ยน่ารัก
เอ้ยน่ารัก
อันนี้น่ารัก
อันนี้รูปน่ารักหรือว่าน้องน่ารัก
น้อง
spoil เก่งตรงนี้ นี่คือรูปที่สอง ทีมพี่จะสับสนนิดนึงขอโทษ
พี่ทำ
อยากคิวด้วยต้องยกคิวอยากคิวด้วยปะ
อยากคิวไม่เป็น
อยากคิว
เอ็นดู เดี๋ยวต้องโหวตนะ เดี๋ยวต้องโชว์ว่าโหวตว่าใครทำเหมือนที่สุดจำหน้าไว้เมื่อกี้ได้ใช่ไหม
ได้
ใคร snap เลยก็ดูด้วย อันนี้หนูทำหรือยัง
ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่ ซ้อม
ซ้อมแล้วพอแล้วบอกพี่ เนี่ยน้องนี่ทำหรือยังวะ ใครทำก่อน อันนี้งอนหรือว่ายังไงทำที่ไหน
ลองทำตามเลย
พร้อมไหมคะ ฝั่งนู้นอยากเห็นไหม รออยู่รออยู่ใช่ปะ อ่ะทำเลยจ้าฝั่งนู้นรออยู่โชว์ฝั่งนู้นนิดนึง
อันนี้คืองอนแล้วหรอ
น่ารัก
อันนี้คืองอนแล้วหรอ
อย่ายิ้มสิทำยังไงทำยังไง ต้องปากอย่างนี้ด้วยปะ
งอนแบบนี้กดไม่ลง
ต้องปากต้องเหี่ยวนี้
น้องปิงทำได้
ปากต้องแหลม
ปิงทำบ่อย
งอนแบบนี้กดไม่ลงเลยค่ะ ชนะ
พร้อมไหมคะ พร้อมนะ1 2 3โชว์ค่ะ
แบบเมื่อกี้เลยโชว์เลยค่ะ
เหมือนเมื่อกี้เลยนะ
เดินโชว์เลยค่ะ
ใจเย็นนะลูกนะ น่ารักมาก
หนูเรียกเพื่อนเหรอ เอ๊ะ
เอาลูกเป็ดค่ะลูกเป็ดเอาลูกเป็ดค่ะมันจะได้ไม่ซ้ำ จังหวะเลยอ่ะ อุ้ยตอนที่น้องมานี่คือกูสบายเชียวหนูลูก รอแล้วตกใจ น่าจะไม่แล้วนะ ดูยิ้มสายตานางมาแล้ว
เดี๋ยวเราจะมีอีกรูปหนึ่งให้ทั้งสองคนค่ะ เป็นรูปสุดท้ายสำหรับน้องมีน น้องมีนดิพี่ตอนนี้พี่ ใช่มีนพี่จำได้แต่ว่าพี่ยังงงว่าพี่จะเป็นรูปไหนซึ่ง เอารูป
ลูกเป็ด
ต้องยักต้องยก
โอ้ยอันนี้หน้าเหมือนปิงมาก
ต้องยก
เราจะรูปนี้เราไหมอ่ะไหนคะ
ปากต้องยกสุดๆ
อันนี้คือ
เอาเล็บไป
เอาไม่ต้องไม่ต้อง
ชอบจังเลยเมื่อกี้
เรามีรูปสุดท้ายแต่รูปเนี้ย ไม่ต้องทำ เพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นว่า อ๋อ น่ารัก
เอ้ย
ได้แค่คนเดียว อ่ะให้ทุกคนดูอยู่ เหมือนไหมเหมือนนะ
มันคือรูปปิง
ทำไมต้องมีรูปคู่แล้วล่ะ
อันนี้ปิงหรือ
ให้เราฟังมาฝั่งนี้นิดนึง ฝั่งนี้แบบ
พี่บีทำด้วย พี่บีทำด้วย
อ่ะประมาณนี้
ไหนไหนไหน
อ่ะเดี๋ยวเราประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวก็ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต อันเนี้ยจะตัดสินได้ยังไงว่าใครแพ้ชนะ เราตัดสินเลยได้ไหม คนที่นี่ตัดสินให้พี่เลยได้ไหมว่าใครมีหรือปิงใครชนะ
โอ้ยยากอ่ะ
ตัดสินใจไม่ได้ขอไปนอนคิดสัก100
ยากอ่ะ
ปีได้ไหม
เดี๋ยวนะขอโทษนะนานไป ไม่งั้นก็ตัดสินใจไม่ได้อะเราอะขออนุญาตนะคะให้ทั้งสองคนนั้นทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อที่ support แฟนคลับสุดๆ อยากจะให้โชว์ว่าท่าหน้าที่น่ารักที่สุดที่เราคิดว่ามีนทำให้ปิงแล้วก็ปิงต้องชอบแล้วปิงทำให้มีนแล้วมีนต้องชอบ
โอ้ ย
ชีวิตนี้ ทำยังไงให้น่ารักที่สุด อุ๊ยทำไมยิ้มอย่างนั้นไม่ต้องยิ้ม
ยิ้มกุ้มกิ่มมากยิ้ม
ทำได้ยังไงทำได้ยังไง เอา ขอโทษนะคะพอดีว่าสามีมา อ่ะเอาน้องมีนก่อนทำหน้าน่ารักที่สุดให้น้องปิงดู
เอา เอาไม่เห็น
เดี๋ยวนะคะ อยากจะ support ฝั่งนี้นิดนึง ฝั่งนี้ตั้งกล้อง ฝั่งนี้นิดนึงแบบว่าเหมือนนี้นะคะ ไม่ได้ อ่ะ พี่นิดนึงอ่ะไม่เห็นเดี๋ยวพี่จะจับให้ อ่ะประมาณนี้พี่จับให้อ่ะประมาณนี้หนูก็มองแบบหลอกกล้องนิดนึงคิดว่ากล้องอยู่ฝั่งนี้
ฮะ
น่ารักจังเลย
อ๋อ
ร้องเลยค่ะคนเป็นไร เดี๋ยวขอโทษนะเมื่อกี้ ขอแทรกนิดนึงพี่อ่ะไม่ได้คิดว่าทำหน้าน่ารักที่สุดพี่นึกว่าลืมซีน
เนี่ยทำแล้ว
อ่ะอันนี้น้องมีนทำและน้องปิงนะคะทำให้น้องมีน
ไม่เห็นนะสลับด้านนะ
หน้าน่ารักที่สุดเลย หน้าเนี้ยทำให้แบบมีนคนเดียว
ไม่ทำก็น่ารักแล้ว แค่นี้ก็หลงแล้ว
แค่นี้กูก็น่ารักแล้วลูกเอ้ย ปิงชนะ
น่ารักไหมคะ
น่ารัก
ไม่ใช่ เสียใจ อ่ะอันนี้เราจะบอกเราเป็นแบบน้ำจิ้มเนาะวันนี้เรามาไลฟ์กันเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะ นี่แหละต้องบอกว่าวันนี้เป็นกิจกรรมดีๆที่Sulwhasooเนี่ยอยากจะมอบให้กับแฟนคลับทุกคนทั้งมีนทั้งปิงเลย เพราะว่าตอนนี้ไม่มี meet and greet ใช่ไหม
ยัง
อ่ะน่าจะมีให้เห็นบ้างไหมคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับ
ก็ต้องรอติดตามครับว่าจะเป็นยังไงต่อ
ถ้าเกิดว่ามี meet and greet ทุกคนไปไหมคะ วันนี้อยากให้ทุกคนพูดแบบวันนี้ต้องแบบสนับสนุนSulwhasooไหมคะ
ชนะ
สนับสนุนใคร ซื้อหรือยังซื้อหรือยัง วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณมากเลยแต่ก่อนอื่นเนี่ยย้ำอีกนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาช้อปปิ้งกับเรานะคะSulwhasooย้ำวันนี้ช้อปปิ้งได้ แล้วถ้าเกิดใครก็ยังอยากได้รูปมีนปิงรูปคู่ก็ช็อปได้นะคะ วันนี้เรามีเซ็ตพิเศษนะคะสองชิ้นด้วยกันจะเป็นเซ็ตแอมพูนะคะ แล้วก็เป็นเซ็ตที่เป็นแบบ firming cream ด้วยนะคะใครช้อปปิ้งช็อปได้ได้รูปไปเลยเพราะว่าเราเห็น
ถ่ายรูป
นะคะติดรูปไปแล้ว นี่
ไปไหน
วันนี้นะคะนอกจากนี้ นะย้ำนะคะใครที่ช้อปปิ้งในช่วงวันที่ 24 พฤศจิกายนนะคะจนถึง 5 ธันวาคม เรามีลดสูงสุด 20%เนาะนะคะ แล้วก็ point นะคะคูณ 5 ไปเลย point เอามาทำอะไร สิ้นปีเรามา redeem กันนะคะ แล้วก็รับของจาก SulwhasooxMeenPing ไปเลยนะคะ อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆหรือว่า premium gift อื่นๆนะคะ สามารถมา redeem กันได้นะคะ นอกจากนี้ยังมีเซตพิเศษ เป็นเซตที่น้องมีนบอกว่าใช้จริงนะคะ แล้วก็เป็นเซตที่น้องปิงแนะนำให้น้องมีนด้วยนะคะ มีอะไรบ้าง แน่นอนมี First Care นะคะ 60 ml แถม 81 ml นะคะแล้วลดไปเลย 20%นะคะสำหรับเซตนี้ มีเซตซื้อ 1 แถม 1 เราต้องล้างหน้าก่อน
ล้างหน้าก่อน
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นตัวGentle Cleansing Foam นะครับตัวนี้ซื้อ 1 แล้วก็แถมไปอีก 1 ด้วยนะฮะ
ราคาอยู่ที่ 1,250 บาทเลิศมากรักน้อง น้องช่วยขายของ
ตัว
อันนี้ overnight
Overnight Mask นะครับ
มันดีตรงไหน
อันนี้ก็คือเวลาใช่ไหมเวลาที่มีแบบ กลับจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยๆแบบหน้าโทรมอะไรอย่างเงี้ยพอมาไปตื่นมานี่คือแบบสดชื่นเลย
นอน 4 ชั่วโมงหรือนอน 8 ชั่วโมงอันนี้ถ้าเกิดว่าใคร
ใช่
น้องเนี่ย ตอนเนี้ยช่วงเนี้ยน้องปิงสอบใครอยาก support ซื้อให้น้องปิง 1 ชุดซื้อ 1 แถม 1 นะคะ ราคา 1,700 บาท นะคะ นอกจากนี้อ่ะเราเน้นส่วนมามีบางคนเนี่ย อาจจะมีริ้วรอยนิดนึงเหมือนพี่พี่ก็ต้องใช้เซตนี้เหมือนกัน เป็นเซต Time Treasure นะคะ นี่เลย Time Treasure Invigorating นะคะ ซื้อวันนี้ลด 10%แต่ว่าของแถมคือถ้าซื้อ Time Treasure Serum นะคะ ซื้อ 1 ขวดนะคะ ได้รับฟรีไปเลยนะคะ ทั้งหมดอีก 4 กระปุกนะคะ
อืม
10 กระปุกแบบนี้ไปเลยนะคะ คือซื้อเซรั่มได้ครีม ส่วนที่ใครที่อยากซื้อครีมอันนี้นะคะ ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่15,000 บาทนะคะ ลดไปเลย 10%นอกจากนี้แล้วนะคะ ซื้อครีม ได้เซรั่มไปอีก 10 ขวดแบบนี้นะคะ ซื้อเรียกว่าซื้ออะไรก็ได้เหมือนซื้อเซรั่มได้ครีมซื้อครีมได้เซรั่มนะคะต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆ อันเนี้ยเหมาะกับมามีซื้อได้ support ได้นะคะใครในไลฟ์นะคะอยากช็อปช็อปได้นะคะ มาที่เลยที่เซ็นทรัลลาดพร้าวสิ่งที่ตรงไหนคะ มีอะไรหรือเปล่าไม่มีเนาะต้องบอกว่าวันนี้สนุกมากและที่สำคัญวันนี้ต้องแบบ ขอบคุณมากๆเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วเราจะมา พี่หญิง เข้ามาใกล้ๆกล้องนิดนึงอย่ามา
เฮ้ย
เดี๋ยวเรามาพูดใกล้ไป ตอนนี้ซีรีส์น้องสนุกไหม ไปถึงไหนตอนนี้ต้องบอกว่าเข้มข้นมาก
เริ่มมี part ดราม่าเลยครับ
อุ้ย
ครับ
เป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้แบบลุ้นตัวเองก็ลุ้นลุ้นไป
ใช่ลุ้นลุ้นเหมือนกันว่าแบบเมื่อไหร่แม่จะมาเมื่อไหร่น้องจะ ลืม ครับก็เราก็ลุ้นเหมือนกันก็คือตั้งแต่ EP ที่ผ่านมาแล้ว เริ่มเข้าดราม่าแล้วแล้วก็อีกอาทิตย์เนี้ยคือวันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไงครับว่าต้องรอติดตามเลยนะครับ
ต้องบอก
พรุ่งนี้ EP 9นะ
9
คุณ EP 9
9
EP 9แล้ว
แล้ว ต้องบอกว่าซีรีส์ก็เข้มข้นแต่ตัวน้องก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ ใช้สบู่ในการดูแลผิวนะ ไม่ว่าจะเป็นล้างหน้า
เอ้ย
First Care นะคะ แต่ที่มีอีกอันนึงนะคะที่อยากจะให้ทุกคนแบบ support Sulwhasooxด้วยแล้วก็ดูแลผิวด้วยคือเรามีนี่ตัวนี้นิดนึงอยากพูด อยากพูด
สวยมาก
อันเนี้ยต้องบอกว่าใครที่รู้สึกว่าผิวแบบผิวอ่อนแพ้ง่ายอ่อนแอมีผดผื่นแนะนำให้ใช้แอมพูแอมพูตัวเนี้ยแบบดีมากอยากให้น้องได้ลองเผื่อใครอยากจะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวหนึงที่มีผลิตส่วนผสมหอมด้วย สังเกตว่าผิวเราอ่ะจะมีกลิ่นที่หอมที่ผิว
โอ้ยหอมมาก
ใช่ พอทาไปแล้วจะไม่เหนอะใช่ไหมจะซึมเข้าสู่ผิวเลยเขาจะช่วยดูแลผิวแบบเร่งด่วนมาก
นุ่มมาก หอม
หอมมากเพราะว่า Sulwhasoox
พี่หมีหอมจริงนะ
คือไม่รู้เมื่อกี้ที่หอมคือหอมมือหรือว่าหอม Sulwhasooxใช่ไหม พอใช้แล้วติดใจ
ใช่
นะอันเนี้ยอยากจะแนะนำอยากจะแบบแนะนำ
ไม่เหนียวด้วย
ให้แบบ ทางด้านของมีนกับปิงด้วยให้ลองดูนะคะ เพื่อเป็นการ support
หอมมาก
หอมไหม
พี่มีนหอมไหม
เดี๋ยวเอาเราเป็นชาวบ้านที่ชาวบ้านสอนอยู่แล้วเป็นชาวบ้านที่มีบทพูดอ่ะ อันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆนะคะช่วยกู้ผิวนะคะฟื้นคืนแบบความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนะคะใครที่มีรูขุมขนกว้างแนะนำให้ใช้ทุกวันนะเช้าเย็นใช้ให้หมดใน3สัปดาห์เนี่ยจะดีมากๆถ้าเกิดว่าใครเนี่ยใช้จนผิวดีแล้วเนี่ยสามารถใช้ยาวไปถึง3เดือนเลยนะคะอันนี้เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่อยากจะแนะนำนะจ๊ะแต่ที่สำ